นักล่าไก่ฝึกหัดวันนี้ขอเสนอ ยิงบอทแล้วชื่นใจบอทมาเป็นตี้ผมก็เก็บทั้งหมดเดินมาทีละคนได้ไหมโอ้โห
ตัวนั้นวิ่งเข้าตัวนี้ชะโงกหัวออกมายิงไปดูกระสุนอีกทีโอ้โหจะหมดแล้วนะ
หัน แอบหลบศัตรูมาฮิวหัวใจให้ตัวเองไม่พูดพร่ำทำเพลงออกมาลุยกันต่อเล็งที่หัวแต่มันโดนอะไรก็ไม่รู้กดไปหมดแม็กไม่ล้มสักทีนี่ขนาดเป็นบอทนะฝีมือเราคงตกเยอะใช่ย่อยแค่นี้ก็คงต้านไว้ไม่อยู่เลยแอบวิ่งเข้ามาฟาร์มสักนิดหน่อยมาเจอสาวเสื้อ
และ กระสุน
rainbow โอ้โหกดไปหมดแม็กอีกรอบนึงครั้งนี้ก็คงหมดจริงๆนั่นแหละพอร่างกายแม่สาวคนนี้กลายร่างเป็นกล่องและมีควันสีเขียวพวยพุ่งออกมาผมก็ได้เจอปืนทอมมี่และเจอบ่อยๆในหนังเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เอาเพลงขึ้นหน่อย อยู่ๆผมก็อยากขึ้นที่สูงและมองการไกลผมก็ได้เดินขึ้นป้อมนี้มาดันเห็นรถคันหนึ่งโอ้โหไม่รู้ว่าเป็นบอทยกแก๊งหรือว่ายังไงมาให้ผมยิงฟรีๆไม่รู้ว่าจะยิงตัวไหนก่อนดีโอ้โหตัวนั้นร่วงตัวนี้ยิงมาผมก็ได้ทำการ reload ลูกกระสุนอยู่ๆก็มีควันขโมงพุ่งออกมาผมก็เลยขว้างระเบิดเข้าไปและแน่นอนผมไม่ได้ตั้งใจจะขว้างระเบิดไฟหรอกแต่มือไปกดโดนเลยทำการเป็นแบบฌาปนกิจให้เขาไปเลยทีเดียวเชียว
เอง
ไซโยนาระนะครับผมวันนี้ผมก็เจอ airdrop AWR มาหนึ่งกระบอกบอกหนึ่งนี้ไม่ใช่ข้าวหลามนะหาที่ซุ่มยิงสวยๆกันหน่อยดีกว่า
ได้ กับ แค่
เรื่องการซุ่มยิงนี่ผมไว้วางใจปืนพี่เขาจริงๆนะ
แต่เหมือนว่าผมจะอยู่ในที่โล่งและเป็นจุดเด่นเกินไปได้ยินเสียงรถนั้นไหมนั่นแหละชะตาผมกำลังจะขาดแล้วแต่ผมก็ไม่กลัวหรอกผมได้เดินวิ่งเข้าไปหาแบบชายที่กล้าบ้าบิ่นสุดๆแต่ทว่า
Help! Marked a location.